ก็กราบสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง Upper Racing ครับผม วันนี้เรามีทริป กับพี่ๆทัวริ่งอีสานครับผมที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเดี๋ยวรวมกันที่โพชัยเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ
Okay.
7:40ขอนัดรวมล้อหมุนวัน 8:30ครับไม่รู้จะทันไหมตอนนี้ก็อยู่ในเมืองละเอียดอยู่เลย นี่ครับตรงตัดใหม่ ไฟเขียวไฟเขียวท่านว่าสิวิสิวิ พี่น้องพี่น้องสิวิสิวิโอ้ยทัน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  หายพี่หายพี่ วันนี้ก็ รีบๆหน่อยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวกลัวไม่ทันพี่ๆเขาครับผม อาจจะขี่เร็วหน่อยเนาะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามุมกล้องได้ไหมนะแต่ก็ได้ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้คลิป เพราะว่าเพิ่งกดลงไม่รู้ว่าได้ไหมเพราะว่าจอดูไม่ได้จอกล้อง ต้องรอลุ้นเอาตอนถ่ายเสร็จตอนกลับมาจากคลิปก่อน น่าจะได้แหละเนาะท่านผู้ชมแต่ถ้าไม่ได้ท่านผู้ชมไม่ได้ดู ต้องได้แหละเนาะ อากาศโคตรดีตอนเช้าเย็นชิบหาย หน้าหนาวใกล้เข้ามาแล้ว ลมหนาวมาคนโสดอยู่ไหน เอาเพลงอย่างน้อวะ เปลี่ยนเนื้อร้องให้เขาเสย นี่ครับเดี๋ยวเราขอไปทางลัดนะ ทางมัน บ้านหมูมนหมูมน
Okay.
ลัดเข้าโพไซเลยมันค่อยใกล้ quickshifter ตบโคตรดีครับแตกโคตรดีคาวาซากิเรา จะกบเขียวเรา ไม่ผิดหวังจริงๆ พี่จะไปไหนไปทางไหนครับผมแซงนะ ไม่ตีไฟเลี้ยวผมแซงแล้วนี่ ขอไปก่อนนะครับ เฮ้ ไปฟังเจ้าเอ้ยเจ้า แซงกินเล่นโพเห็นว่าก็ได้ แน่นอนเอาส้ม แซงกันนี่ไหม ว่ากินเล่นเท่าเอาทางเลย ทางบอกไงบอกโต อากาศดีเย็นสบายหวังว่าวันนี้ฝนจะไม่ตกนะ ว้าว ติดไฟแดงติดไฟแดง เดี๋ยวก็ชมบรรยากาศขี่รถไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้
Okay.
แต่กล้องผมปรับลงนิดนึงผมอยากให้เห็นแบบว่าแฮนด์นะครับตอนนี้ไม่รู้เห็นไหมนะ น่าจะเห็นแหละ ถ้าไม่เห็นมันจะไม่ได้คลิปเลยมันจะไม่ได้มุมกล้อง ใช่ไหมเดดพูลมึงก็อ่านแต่หนังสืออย่างเดียวเนาะบักฮานี่ นี่ เอาเลยเอาไส้กันออกเข้า ตบตบตบ18เทือ
Okay.
อะไรนะ ว้าวไฟเขียวแล้วครับ สวัสดีครับ รถข้างหน้า รถแมคโคร เพื่อนๆทางบ้านก็จะว่า กูก็เห็นเป็นรถมึงเห็นเป็นเครื่องบินตี เงียววาเถอะ รถสลอเขตซุนๆ ว้าวขนาดเช้าๆรถเยอะซอยนี้ ยังไม่8 โมงเช้าเลย รถโคตรเยอะ รถแมคโคร ตอนน้อยๆมากๆเลย เส้นทึบเส้นทึบแซงไม่ได้แซงไม่ได้ขอแซงครับขออนุญาตผมฝ่ายังไงนะครับ
Okay.
ว้าว คลิปนี้ก็สิว่าทั้งคลิปนี่แหละเนาะ มันดีๆเลยนะทุกผู้ชมอากาศก็ดีไหม ขี่รถก็ม่วนไหมอากาศก็เย็นไหม ใจเย็นใจเย็นบางทางบางทางครับ ผมมาทางตรงมาทางตรง ว้าว ว่าเหมือนคลิปเลยครับยายอย่าเบื่อเด้อ โอ้โหเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำ พี่ๆเขาอยู่ใน ยังไม่เห็นเลยครับผมน่าจะลงทางลงกลุ่มลงอะไรสักอย่าง ลงรักแพร่ นี่ครับ ครับผมกำลังออกไปอำเภอดอนจานครับตอนนี้อยู่สามแยกธงโพชัย พี่ๆเขาก็มาแล้วนะครับผม
Okay.
เมื่อกี้เรามาไม่เห็นใครอะ เมื่อกี้เรามาไม่เห็นใคร เจอแล้วครับผม นึกว่าเขาพากันไปหมดแล้วที่ไหนได้เรามาก่อนนึกผมก็มาสายแล้วนะ แต่เรามาถึงก่อนเลยไม่เห็นใครเขาตกใจหมด ไปเลยลูกพี่ไปเลยลูกพี่ ตอนนี้ก็9:30แล้วนะ มาถึง8:10มาครับผมไม่เห็นใครเลย ไปเลยครับไปเลยครับ ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ เดี๋ยวผมขอขี่ขึ้นไปข้างหน้า เดี๋ยวผมขอขับไปดูพี่ๆเขา เขาไปยังไง มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลย คันสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมก็ขี่แซงไปนะครับผมเดี๋ยวถ่ายรีวิว ป่ะ รถในตำนานครับท่านผู้ชมโคตรเจ๋วอ่ะ CBR 400โคตรสวยครับผม แต่สมัยเด็กๆอยากได้มากเลยครับรุ่นนี้ เดี๋ยวผมขอตามติดพี่เขาหน่อยโคตรคลาสสิกอะครับ โคตรชอบเลยครับผม ขอตามติด CBR 400 ในตำนาน
Okay.
ขอขี่ไปดูหน่อย สวยครับก็สวย ตามครับตามผมขอขับไปรีวิวแต่ละคันนะ คันนี้รุ่นอะไรครับเนี่ย Z1000 ท่อคู่ว้าว โคตรสุดครับความทรง Z1000 ท่อคู่ ไม่ใช่ว่าผมอยากแซงหรืออยากอะไรนะอยากขี่เร็วหรืออะไรนะ ผมมาถ่ายแต่ละคันนะครับการขับขี่ ถ่ายดูการขับขี่แต่ละคันเฉยๆ
Okay.
F slash ครับเมื่อกี้ ว้าว CBR แซงเราไปแล้วนะครับผมโคตรแดงโคตรแรงโคตรแรง ผมจะพูดทั้งคลิปว่าวันนี้บรรยากาศดีมากเพราะว่ามันบรรยากาศดีจริงๆ ผมจะพูดคำนี้อยู่ในคลิปเลย เพราะว่าวันนี้โคตรบรรยากาศดีครับเป็นวันที่ออกทริปที่สุดจริง ไม่ร้อนด้วยอารมณ์เย็นสบาย โรงเรียนเมืองโพไซ ถึงโพชัยแล้วครับตอนนี้เราจะไปดอนจานไม่ไกลนะ มา10 กิโลได้มั้ง